สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับก็มาเจอกับคุณครู ทศวรรษนะครับ หรือคุณครูมาลีโอนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็มาเรียนรู้เรื่อง Flow Chart สงสัยไหมครับ Flow Chart คืออะไร Flow Chart นะครับก็คือการเขียนผังการทำงานที่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับผม ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่อง Flow Chart นะครับขออธิบายเรื่อง Flow Chart กันก่อนนะครับ Flow Chart นะครับเป็นการเขียนผังนะครับผังงาน ของการทำงานนะครับ เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ โดยที่มีจุดเริ่มต้น และก็มีจุดสิ้นสุดนะครับ โดยใช้ สัญลักษณ์ ในการเขียนผังงานนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปเรียนรู้สัญลักษณ์กันก่อนนะครับ สัญลักษณ์อันแรกนะครับ เป็นรูป วงรีแน่นอนนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ เริ่มต้น และสิ้นสุดทำไมถึงเริ่มต้นและสิ้นสุดก็คือ การเริ่มต้นนะครับ จะใช้สัญลักษณ์นี้เขียนนะครับ วาดวงรีขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เขียนเริ่มนะครับ เป็นการเริ่ม ทีนี้การสิ้นสุดก็ใช้สัญลักษณ์นี้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ตัวต่อไป สัญลักษณ์แทนการปฏิบัติ ก็คือสัญลักษณ์แทนการทำงานนะครับปฏิบัติก็คือการทำงาน ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวนอนนะครับ ต่อไป เป็นรูป ขนมเปียกปูนนะครับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือแทนการตัดสินใจ ตรงตัวเลยแทนการตัดสินใจ นะครับความหมายตรงตัวเลย ต่อไปรูปลูกศรนะครับแสดงเป็นการแสดงทิศทางในการทำงาน ถ้าหัวลูกศร ชี้ไปทางไหนแสดงว่าเราทำงานไปทางนั้นนะครับผม ต่อไปจุดเชื่อมต่อ ก็คือรูปวงกลมจะเป็นใช้ในการเชื่อมต่อแต่ละ งานนะครับ ต่อไป นี่นะครับคือตัวอย่าง ตัวอย่างในการทำงาน ตัวอย่างในการเขียนผังงานที่เป็นลำดับขั้นตอน อันดับแรก เริ่มก็คือ คุณครูสั่งการบ้าน คุณครูสั่งการบ้านนะครับ สั่งการบ้านเสร็จ นักเรียนจะต้องทำยังไงครับ เมื่อครูสั่งการบ้านเสร็จ นักเรียนต้องรับคำสั่งจากครู ก็คือรับการบ้านนั่นเอง ต่อไปนะครับ เมื่อรับคำสั่งจากครูเสร็จ ทำการบ้านใช่ไหมครับ รับคำสั่งรับการบ้านมาแล้ว ก็ ทำการบ้าน คือแทนสัญลักษณ์ก็คือ ปฏิบัติงานก็คือสี่เหลี่ยมนะครับนี่ ก็คือปฏิบัติก็คือทำงาน ทำการบ้าน เมื่อทำการบ้านเสร็จทำอีกครับ ก็คือส่งเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ต้องส่งการบ้านนะครับ ส่งการบ้านก็คือการทำงานเหมือนเดิม ส่งมาให้ใคร ส่งมาให้ครูครับ ก็คือ ครูก็จะตรวจสอบ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบการบ้าน ตรวจการบ้านนั่นเอง ถ้าตรวจผิด ครูก็จะให้นักเรียนแก้การบ้านนะครับ ก็คือกลับไปทำการบ้านใหม่ แต่นะครับ ถ้าตรวจการบ้านแล้วถูกนะครับ ก็คือจะลงมาในช่องที่คำว่า เสร็จส่งการบ้านสำเร็จเป็นการจบ ใช้สัญลักษณ์เดียวกันกับสัญลักษณ์เริ่มต้นเลยนะครับเห็นไหมสิ้นสุดกับจบ ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน เป็นการเสร็จสิ้น การทำงานของผังงานนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนผังงานนะครับ เราต้อง จัดลำดับขั้นตอน การจัดลำดับขั้นตอนนะครับ มีอยู่3แบบด้วยกันหนึ่ง การจัดลำดับขั้นตอนโดยการเขียนบอกเล่า ก็คือเขียนบรรยายนั่นเอง วันนี้ ฉันไปโรงเรียน โดยที่ขึ้นรถโดยสาร แล้วก็ถึงโรงเรียน นะครับ สองนะครับ การวาดภาพ วาดภาพขั้นตอนนะครับ การจัดลำดับขั้นตอนโดยการวาดภาพนะครับผมคือวาดภาพว่าเล่าเรื่อง วาดภาพแทนการบรรยายแทนการเล่าเรื่องว่าฉันทำอะไรก็คือวาดภาพให้เราเห็นว่าวันนี้ทำอะไรนะครับผมอย่างเช่น ไปโรงเรียนก็วาดขึ้นวาดรูปฉันกำลังขึ้นรถ ขึ้นรถอะไร รถรับส่งรถโดยสารนะครับผม ทีนี้ก็ถึงโรงเรียนก็วาดรูปถึงโรงเรียน นี่คือการบรรยายนะครับ จัดลำดับขั้นตอนโดยการวาดภาพ และสิ่งสุดท้าย3นะครับ คือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือการจัดลำดับขั้นตอน โดยการใช้สัญลักษณ์ การจัดลำดับขั้นตอนนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ มีข้อดียังไง ก็คือช่วยให้เรานะครับ รู้ว่าเราควรที่จะทำอะไรก่อนอะไรหลัง สามารถแก้ไขปัญหานะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ ทีนี้นะครับ แก้ไขปัญหาได้ต้องใช้ข้อมูลด้วยนะครับ และมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องในการผ่านกระบวนการความคิดเราด้วยนะครับ และเราต้องลงมือทำจนได้ผลที่ต้องการนะครับ เมื่อทำไม่สำเร็จ เราก็ควรที่กลับไปแก้ไขตรงที่ทำไม่สำเร็จ ตรวจสอบเสร็จแล้วว่าทำงานตรงนี้ผิดพลาดเราก็กลับไปทำงานในขั้นตอนเดิมใหม่ เราผิดพลาดตรงไหนตรวจสอบใหม่นะครับผม ทีนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ยากขึ้นมาหน่อยนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ จัดลำดับขั้นตอนนะครับ โดยใช้สัญลักษณ์ จากเรื่องราวในชีวิตประจำวัน คำว่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันอะไรก็ได้ครับ ตั้งแต่ตื่นนอนวันนี้ฉันกินข้าว กินข้าวเช้า เราก็เขียนผังงานครับว่า ฉันตื่นนอน ฉันตื่นขึ้นมาทำอาหาร แล้วก็กินข้าว แล้วก็กินข้าวเสร็จเป็นการเสร็จกิจกรรมวันนั้นก็คือการเขียนโดยใช้ผังงานที่ครูกำหนดให้นะครับ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนของครูมาริโอก็จบลงเพียงนี้ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ See you again.